สวัสดีค่ะ ติวเคมี อี พี สามสิบเจ็ด นะคะ วันนี้มาในเรื่องของกรดแก่เบสแก่เนาะ อ่า กรดแก่เบสแก่นะคะ ที่จะพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็คือจะพูดถึงสมบัติเนาะของพวกสารที่มีความแก่ แก่นี่คือแทนคำว่ารุนแรงอะไรแบบนี้นะคะ คือเป็นกรดที่แบบว่ารุนแรงมากแล้วก็เบสที่รุนแรงมากนะคะ อ่ะ ซึ่งเรามาขึ้นหัวข้อกันเลยดีกว่า หัวข้อของพี่นะคะก็ขึ้นเลยคำแรกคำว่าแก่นั่นเอง อ่า อย่างนี้เลยเนาะ อันนี้รวมๆเลยนะคะ อันนี้คือจะพูดรวมของทั้งกรดแล้วก็เบสเนาะ โดยจะแยกออกไปเป็นประมาณสี่ขาด้วยกัน อันแรกนะคะ แก่จะต้องมีสมบัติยังไงก็คือ กรดแก่เบสแก่นะคะ เรียกอีกอย่างได้ว่า อิเล็กโทรไลต์แก่ เรียกได้ทั้งคู่เลยเนาะ ทั้งกรดทั้งเบสเลยนะคะ คืออิเล็กโทรไลต์แก่ แล้วก็ถ้าบวก เอช ทู โอ อ่า บวก เอช ทู โอ ในที่นี้ก็คือเหมือนเจอน้ำถูกไหม จะเป็นยังไง จะแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เพราะว่ามันเป็นกรดแก่เบสแก่ใช่ไหมคะ ที่แบบว่าลงปุ๊บทำปฏิกิริยากับน้ำนี่คือแบบว่าแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อันที่สามนะคะคือ ไม่มีค่า K อ่ะ ค่า K คืออะไร ค่า K คือค่าคงที่ของการแตกตัวเนาะ ซึ่งที่แก่เนี่ยไม่มีค่า K นะคะ ก็เพราะว่าคือมันลงไปมันแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ไม่ต้องมาคิดค่าอะไรพวกนี้เนาะ อันเนี้ย K จะมีในพวกกรดอ่อนแล้วก็เบสอ่อนนะคะ แต่ถ้าแก่เนี่ยจะไม่มีค่า K เลยเนาะ อ่า แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ อันสุดท้ายคือ อ่า ละลายน้ำดีใช่ไหม ละลายน้ำดีก็คือคล้ายๆกับแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ซึ่งพอละลายน้ำดีแล้วเนี่ยมันก็ส่งผลต่อให้นำไฟฟ้าได้สุดยอด อ่า นำไฟฟ้าได้สุดยอดเลยเนาะ อ่ะ ก็คุณสมบัติคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ สี่อัน เดี๋ยวมาดูตัวอย่างเนาะของกรดแก่กับเบสแก่ที่พี่ยกมานะคะ คือจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะรู้จากการทำโจทย์บ่อยๆเนี่ยแหละ เราจะเห็นบ่อยว่าตัวนี้คือกรดแก่นะ ตัวนี้คือเบสแก่นะ โดยที่แบบว่าตอนหลังเราไม่ต้องมาดูหลักการแล้วเนาะว่า เอ้ยมันเพราะตัวนี้จับกับตัวนี้นะ ก็เลยเป็นแก่นะ อะไรเงี้ย แต่เราจะเห็นบ่อยเนาะตอนฝึกทำโจทย์แบบฝึกหัดต่างๆเนาะ ซึ่งอันนี้พี่ก็รวบรวมมาให้แล้วนะคะว่ามีอะไรบ้าง กรดแก่เนาะกับเบสแก่ อ่า ตั้งคอลัมน์คู่กันแบบนี้เลยเนาะ ปึ๊บ อ่ะ กรดแก่นะคะ มีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยที่ควรรู้ก็คือ เอช ซี แอล อ่า หรือว่า ไฮโดรคลอริกนั่นเอง อันนี้ออกบ่อยมากเนาะ ไฮโดรคลอริก ถัดมาก็คือพวก เอช บี อาร์ หรือว่าโบรมีนเนาะ ส่วนใหญ่ก็คือเป็น H กับหมู่เจ็ด ตัวที่สามก็คือไอโอดีน อ่ะ ถือเป็นกรดแก่หมดเลยนะคะ ทั้งสามตัวนี้ มีอีกเนาะ เดี๋ยวต่อเส้นลงมา ถัดมาจากไฮโดรเจนกับไอโอดีนแล้วเนี่ยก็จะเป็น เอช ซี แอล โอ สาม อ่า กับมีแฝดกันเนาะ ก็คือ ซี แอล โอ สี่ อ่ะ มาทั้งคู่เลยเนาะ ถัดมาก็เป็นอีกตัวหนึ่งนี่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่เราคุ้นๆกันเรียกกันว่ากรดอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะคือ เอช สอง เอส โอ สี่ อ่า หรือว่า พวกซัลฟิวริกอะไรแบบนี้เนาะ ไฮโดรซัลฟิวริก ถัดมามาดูด้านเบสแก่กันบ้าง เบสแก่นะคะก็จะมีพวก ลิเธียมไฮดรอกไซด์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ อ่ะ โซเดียมไฮดรอกไซด์นี่เจอบ่อยมาก นี่แล้วก็พวกโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ก็คืออันนี้ก็จะหนักไปทางหมู่หนึ่งก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยๆถัดมาเป็น หมู่สอง แคลเซียมไฮดรอกไซด์เนาะ แบเรียมไฮดรอกไซด์ อ่ะ พวกนี้คือเบสแก่หมดเลยนะคะ นี่หน้าตาเป็นโพลีโปรติก โพลีโปรติก คือเป็นกรดแก่นะคะที่สามารถแตกตัวได้สองครั้ง สองครั้ง อ่า เพราะอะไร เพราะว่าเห็นไหม มันห้อยสองเนาะ คือมันแตกได้สองครั้ง แต่ว่าการแตกสองครั้งของเขาเนี่ย ครั้งแรกนะคะ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยจะได้เป็น แก่เนาะ อ่า แต่ว่าถ้าครั้งที่สองแล้วเนี่ยจะกลายเป็น อ่อนแล้วนะ อ่า คือครั้งแรกเนี่ยจะแก่ตามสมบัติเดิมเนาะ แต่ว่าครั้งที่สองเนี่ยก็จะกลายเป็น กรดอ่อนแล้วนะคะ อ่า อันนี้คือกรดแก่เบสแก่เนาะ มา ยังต่อได้อีกเนาะ พี่ว่าต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตเติมหัวข้อ <laughs> เป็นกรดอ่อน เบสอ่อนด้วยเนาะ อ่า เอาให้จบเลยวันนี้ทั้งแก่แล้วก็อ่อนเลยเนาะ ถัดมาถ้าเป็นอ่อน อ่ะ ตั้งหัวข้อเหมือนเดิมเนาะ ถ้าเป็นอ่อนจะมีสมบัติอะไรบ้าง สมบัติอันแรกนะคะก็คือ แน่นอนมีเขาชื่อ เมื่อกี้เขาชื่ออะไร อิเล็กโทรไลต์แก่ใช่ไหม อ่อนแล้วก็มีชื่อคล้ายๆเหมือนกันก็คือ อิเล็กโทรไลต์ อ่อนนั่นเองอ่าสลับกันง่ายๆแบบนี้เลยเนาะอิเล็กโทรไลต์อ่อนนะคะ แล้วก็กรดอ่อนเนี่ย แตกตัวน้อยมากเนาะ อ่าแตกตัวใน เอช ทู โอ เนี่ย น้อยมาก ค่า K มีไหมอ่อน ที่พูดไปเมื่อกี้คือ มีถูกไหมมีค่า K แต่ถ้าแก่จะไม่มีเนาะแต่ถ้าอ่อนมีนะคะค่า K แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือเพราะว่าละลายน้ำไม่ดี แตกตัวไม่ดีก็เลยทำให้ นำไฟฟ้า ไม่ดีนั่นเองอ่า ประมาณนี้เนาะสี่ข้อนะคะของทางอ่อนของกรดอ่อนเบสอ่อนเนาะ ตัวอย่างสารก็ จริงๆตัวอย่างสารของพวกอ่อนนะคะส่วนใหญ่พี่ก็จะจำจากการที่ว่าแก่มันมีตัวไหนเนาะแล้วก็อ่อนก็คือไม่ใช่ตัวนั้นอะนะ <laughs> จะประมาณนั้นนะคะเพราะว่าถ้าให้จำทั้งสองอันเนี่ยก็เยอะเหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้าจำทันก็อยากให้จำนะคะเพื่อความแม่นยำเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ทันเนี่ยก็เน้นจำตัวใดตัวหนึ่งไปเนาะซึ่งพี่ก็แนะนำว่าให้จำของตัวแก่เนาะแล้วก็อันไหนที่ที่เหลือเนาะที่มันไม่ใช่แก่เนี่ยก็เอามาโยนไว้ ก็เอามาเลือกเป็นอ่อนนั่นเองค่ะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะอ่อนมีอะไรบ้างก็แยกเหมือนเดิมกรดอ่อน เบสอ่อน อ่าลากเส้นตรงกลาง ปึ๊บ กรดอ่อนนะคะก็จะมีนิยมนิยมเลยเนี่ยก็คือ ชื่ออะไรรู้จักไหม นี่คือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช คือ แอซิติกอ่ากรดแอซิติกเนาะ แล้วก็จะมีพวกอันนี้ เอช สอง ซี โอ สาม แล้วก็มี พวก เอช ซี เอ็น พวกไซยาไนด์เนาะ ซี เอ็น นี่ก็เห็นบ่อยเหมือนกันนะคะแล้วก็ เอช เอฟ อ่า หมู่เจ็ดอีกตัวหนึ่งที่เหลืออยู่เนาะอยู่ทางนี้นะคะ เอช เอฟ คือเป็นกรดอ่อนเนาะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งเขามีชื่อสามัญที่นิยมเรียกกันนะคะคือเขาเรียกว่ากรดกัดแก้วอ่า ประมาณนี้เนาะ ส่วนทางเบสอ่อนเบสอ่อนมีอะไร เบสอ่อนก็คือจะเป็นพวก นี่แอมโมเนียมไฮดรอกไซด์อ่าหรือว่าถ้าละลายลงไปก็คือเป็นแอมโมเนียนั่นเองเนาะ หรือว่าพวกเอไมด์อะไรแบบนี้นะคะ เอไมด์เดี๋ยวเขียนสัญลักษณ์แทนเป็นอย่างนี้เนาะ เพราะว่า เอไมด์ก็มีสมบัติเป็นเบสใช่ไหมเป็นเบสอ่อนนะคะ ก็จะมี สอง ตัวประมาณนี้เนาะ แต่ออกบ่อยๆหนักๆเลยของเบสอ่อนเนี่ยก็คือตัวพวกแอมโมเนียมแอมโมเนียเนี่ยแหละเจอแน่นอนเนาะ ก็หมดแค่นี้นะคะในเรื่องของกรดแก่เบสแก่กรดอ่อนเบสอ่อนเนาะ นี่ก็จะมีสมบัติที่พี่สรุปไว้ให้นะคะของแก่กับอ่อนแล้วก็ตัวอย่างสารนะคะที่ยกมา ให้เห็นเนาะว่าอะไรแก่อะไรอ่อนเนาะ อันไหนเป็นกรดอันไหนเป็นเบสนะคะเผื่อว่าน้องคนไหนเนี่ยที่ไม่แม่นเรื่องการดูเนาะว่าอันไหนเป็นกรดแก่เบสแก่จะดูยังไงก็แนะนำทางนี้ด้วยนะคะคือ ค่อยๆจำเนาะจริงๆไม่ต้องมานั่งท่องก็ได้เนาะแต่ว่ามองมองไว้แล้วเดี๋ยวเวลาทำแบบฝึกหัดทำข้อสอบบ่อยๆเนี่ยมันจะค่อยๆจำเข้าไปเองเนาะคือตอนแรกเราจะต้องแบบว่ากลับมาเปิดดูเนาะแบบเอ้ยตัวนี้มันคืออะไรนะเราต้องทำอะไรกับมันนะอะไรเงี้ยแต่พอสักพักทำทำโจทย์ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะแบบว่านึกออกเองว่าอ๋อตัวนี้คือแบบนี้เนาะก็ทำโจทย์ได้เลยไม่ต้องมาเปิดดูเปิดไปเปิดมาเนาะเดี๋ยวมันจะค่อยๆคล่องขึ้นเองนะคะก็ฝึกทำพวกโจทย์แบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ ดังนั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามหรือว่าจะไปทักที่เพจ Facebook Cattor ก็ได้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย